สวัสดีครับผมอยู่กับผมช่องหกล้อนายอ้นครับวันนี้โอ้โห ได้ข่าวว่ามีอุบัติเหตุครับ รถ บรรทุกกระดาษกับ พลิกคว่ำ อยู่แถวๆดอยลวกครับ ตอนนี้ผมอยู่ช่องแคบครับก่อนจะถึงดอยลวกแล้วครับ เขาว่ากม69ตอนนี้ผมอยู่กม66อีก3กิโล รถติดแน่นอนเลยครับโอ้โหงานเข้าแล้ว ต้องค่อยๆลงไปก่อนครับเอ๊ะมันจะเปิดให้สวนเลนหรือเปล่าไม่รู้ครับปิดถนนนะครับขาลงไป ปิดถนนเต็มเลยเต็มเลนครับ งานเข้าผมเลย แต่เขาคงน่าจะเปิดให้สวนเลนลงไปดูท่าแล้ว แต่ก็ยังไม่เห็นรถติดนะครับ รถสวนขึ้นมาไม่เห็นมีสักคันนึงเลยครับ ปิดหมดเลยครับฝั่งอันนู้นก็ไม่เห็นมีรถสวนขึ้นมาครับ เราเพิ่งลงประมาณสัก10 นาทีนะครับ10 นาทีประมาณ10 นาที ต้องไปรถขาลงไป มันจะขวางฝั่งไหนครับถ้าขวางฝั่งขาขึ้นมาก็ รอดครับผมก็ลงไปได้ครับ แต่ถ้า ขวางอยู่ฝั่งขาลงโอ้ผมไปไม่ได้ครับ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นท้ายรถที่จะปิดนะครับ เขาบอกว่าปิดถนนนะไปดูกันว่าจะปิด ขนาดไหนครับ3 กิโล69 กม69อันนี้ก็อยู่ศาลเจ้าพ่อดอยลวกครับ เอามุ่งหน้า ลง ไปตากครับ ดอยลวกครับเข้าเขตดอยลวกแล้วครับ มันก็ยังไม่เห็นรถติดนะครับ ค่อยๆคลานลงไปครับ อันตรายครับถนนสายนี้ครับ เกือบทุกวันเลยครับ รถสังเกตที่รถที่สวนขึ้นมาครับไม่มีรถสวนขึ้นมาเลยครับ ถ้าติดฝั่งนู้นเราก็ยัง <laughs> ฝั่งเราก็ยังค่อยยังชั่วครับ ยังลงไปได้ครับ แต่ถ้าปิดฝั่งเราเราก็ติดเลยครับ ไปไหนไม่ได้เลยครับ นี่ก็ลงไปครับ แซงรถพ่วงเข้าซ้ายครับ เอ๊ะผมเห็นรถพ่วงลงไปอยู่นะครับ แต่ไม่เห็นมีรถสวนขึ้นมา ไม่มีครับสักคันหนึ่งเลยครับ <laughs> ครับเห็นรถกระบะ เปิดไฟผ่าหมากแล้วครับ ไม่น่าจะติดฝั่งอันนี้นะครับ เพราะฝั่งอันนู้นไม่มีรถสวนขึ้นมาเลย มีตำรวจแล้วครับ ปิดฝั่งไหนครับฝั่งนู้นนะครับ อ๋อวิ่งซ้ายแสดงว่าไปได้อยู่ น่าจะกำลังเพิ่งเกิดนะครับ โอ้โหถึงแล้วครับโอ้โหเละเลยครับ โหเละเลยครับผม โหกระจายเต็มเลยครับ โอ้ย โอ้ย โอ้โห รถเราหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหเละเลยครับ โอ้ไม่ใช่รถเราเหรอ รถติดครับ จอดไม่ได้ครับ ต้องรอรถเครนอย่างเดียวครับ ฝั่งนู้นติดกันเต็มแล้วครับ จอดตรงนี้ได้อยู่นะครับ โอ้รถติดบานแล้วครับ กำลังเพิ่งลงครับเนี่ยรถติดไม่เยอะอะไรครับ ติด เอายังมีต่อยังมีต่อครับ มีต่อไปอีกครับ โอ้โหมีแค่นี้เองยังไม่เยอะครับ เขากำลังจะปิดถนนน่าจะแบบว่า จะทำให้ ย้อนสอนขึ้นมาครับครับรถมาแล้วครับ รถกรมทางมาแล้วครับ จะแบบว่าจะทำให้รถย้อนสอนขึ้นมา เพราะเขาพูดอยู่เมื่อกี้นะครับผมจะจอดรถแล้วเมื่อกี้ครับเขาบอกว่าไปเลยไปเลยเดี๋ยวจะให้รถย้อนสอน เตรียมกักรถไปตรงนู้นแล้วครับ ตรงนี้มันจะเป็นแบบว่าทางเนี่ยครับ ทางยูเทิร์นตรงนี้นะครับแล้วก็จะเปิดให้รถขึ้นไปครับ นะครับเขากักรถไปตรงนี้นะครับ กักรถไปแล้วครับตรงนี้ก็จะเปิดให้รถ ขึ้นมาครับ โอ้เยอะนะครับ โอ้โห อันนี้ก็ย้อนสอนมากันบ้างแล้วครับ นะครับ ที่เขาย้อนสอนมากันก็มีบ้างแล้วครับ โอ้ย จอดไม่ได้ กำลังจะปล่อยรถย้อนศรเลย เมื่อกี้น่าจอดครับ โอ้ กระดาษกระจายเต็มนะครับ โอ้ พอดีเราเป็นรถใหญ่นี่ครับ มันไปจอดขวางทางเขา รถย้อนศรมาเขาไปไม่ได้ครับ จะกลับรถไปอีกรอบไหม <laughs> อยากจะลงไปถ่ายให้ดูครับ โอ้ โอ้ หมดแล้วครับ เนี่ย มันจะปล่อยรถย้อนศร เรากำลังให้รถย้อนศรครับ ก็โอเคครับ ถ้าใช้ถนนเส้นนี้ก็อย่าประมาทนะครับผม ก็อันตรายมากครับเส้นนี้ ใครว่าไม่อันตรายครับ อันตรายมากจริงๆ ครับผม ก็โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ได้ข่าวก็ถ่ายให้ได้ดูครับว่าอุบัติเหตุมันเกิดได้เสมอนะครับ ถ้าเราประมาท ก็ค่อยๆ ขึ้นลงกันครับ ถนนสายแม่สอดตากครับ มารายงานข่าวโดยแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หน่อยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ